สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรีวิวไปเรื่อยนะครับ จาก The เหมียว Hobby นะครับ พอดีว่าก็หาชื่อช่องเปลี่ยนอยู่นะครับ ตอนแรกก็เป็นเหมียว Airsoft แล้วก็เป็น The เหมียว Hobby นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเลยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกล่องเก็บปืนสั้นนะครับสำหรับท่านใดที่มีปืนสั้นเยอะๆ แบบว่า 4-5 กระบอกขึ้นไป หรือว่าแบบมากกว่านั้น หรือว่าน้อยกว่านั้น ก็จะมาแนะนำเจ้าตัวเคสเก็บปืนสั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะวัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะครับ อย่างดีเลยนะครับแบรนด์ก็ตามนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของมัน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะมีไซส์ที่เป็นใส่ได้ 2 กระบอก แล้วก็ใส่ได้ 4 กระบอก เจ้าตัวนี้จะเป็นไซส์ใส่ได้ 4 กระบอกนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึง ราคาแตกต่างกันไม่กี่บาทครับ แนะนำก็ซื้อเป็น 4 กระบอกไปดีกว่า ใส่ได้ 4 กระบอก เพราะว่าเพิ่มตังค์อีกนิดเดียว มันก็คุ้มกว่านะครับ เผื่อว่าท่านใดที่มี 2 กระบอกแล้วอยากจะในอนาคตอาจจะมีเพิ่มงอกขึ้นมาสัก 4-5 กระบอกก็ลองเอาเคสตัวนี้ไว้พิจารณาก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูภายในด้วยกันนะครับเจ้าตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้ทั้งของจริงแล้วก็บีบีกันนะครับด้านข้างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีล็อกทั้งหมด 4 ล็อกนะครับ นี่นะครับ นี่มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วให้เดี๋ยวมาเปิดกล่องข้างในพร้อมกันนะครับนี่นะครับ เปิดกล่องมาก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในก็จะมีทั้งหมดเป็นใส่ปืนบีบีกันได้ทั้งหมด 4 กระบอกนะครับ ส่วนช่องตรงนี้เท่าที่ร้านเขาแนะนำมาก็บางท่านก็อาจจะใส่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือ หรือว่าชุดทำความสะอาด หรือว่าอุปกรณ์จิปาถะต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้ในการเล่น หรือว่าถ้าเป็นของจริงก็อาจจะเป็นชุดทำความสะอาดอะไรเงี้ยครับชุด service แต่ว่าถ้าเป็นของเล่นก็อาจจะเป็นใส่แก๊สใส่ซิลิโคนใส่ลูกกระสุนนะครับ ช่องนี้ก็ใหญ่พอที่จะสามารถจะใส่ได้ หรือท่านใดที่อยากจะใส่ปืนเข้าไปก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีช่องแบ่งอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ปืนท่านเป็นรอยได้นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมี ช่องใส่แมกกาซีนให้ทั้งหมด4 6 8 10 12 14 เป็น 14 แมกกาซีนนะครับ ที่สามารถใส่ได้จริงๆ ไม่ต้องใส่แมกกาซีนอย่างเดียวก็ได้นะครับ อะไรที่มันจะพอจะใส่ช่องนี้ได้ก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ กรณีที่แมกกาซีนนะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ภายในกล่องก็จะมีพวกกันชื้นมาให้นะครับ นี่นะครับ เป็นกันชื้นแล้วก็ มันจะเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นฟองน้ำหนาๆอย่างนี้นะครับ ฟองน้ำหนาๆ2ชั้นและหนามากเลยนะครับ เอานิ้วกดเนี่ยไม่ยวบเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ซับแรงกระแทกได้อย่างดี กรณีที่ท่านอาจจะ พกไปข้างนอกอะครับ หมายถึงว่า เอาไปยิงเล่นหรือเอาไปสนามเอาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะใส่กล่องตัวนี้ไปได้ เพราะว่า กฎหมายบ้านเราอ่ะ การที่เอาบีบีกันไปเล่นน่ะมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ต้องพกพาให้มันมิดชิด จากสายตาคนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะ มีการที่เอาของสะสมของผมเนี่ยบีบีกันของผมเนี่ยมาใส่ให้ดูนะครับ ว่าหน้าตามันจะประมาณไหน แล้วก็ฟองน้ำเนี่ยครับ มันก็จะมีทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อกันกระแทกหลายอย่างเนาะ การล็อกก็แน่นหนานะครับ อ่ะ นี่ล็อกให้ดู การล็อกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ชั้นเลย 1 2 3 4 มี4จุดเลยนะครับ ไม่ใช่4ชั้นโทษที ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็สะดวกสบายสำหรับใครที่ต้องการพกไปเล่นข้างนอกก็ไม่อยากเอาไปแค่กระบอกเดียวครับ คือเอากระเป๋านี้ไปจบเลยสำหรับการเล่นปืนสั้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ทำไมมันถึงจบภายในกระบอกเดียวได้ไอภายในเคสกล่องเคสเดียวได้ เพราะว่า มันสามารถใส่ได้ทุกอย่างที่เราจำเป็นในการเล่นบีบีกัน สั้นอัดแก๊สครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม ไล่สุญญากาศ สมมุติว่าถ้าเราคลายเนี่ยครับ อากาศก็จะเข้าปกติ แต่พอเราใส่ของอะไรเรียบร้อยปุ๊บ แล้วเรามาหมุนตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการดูดสุญญากาศออก แล้วก็ทำให้กล่องมันกระชับแน่นขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ตัวบีบีกัน นี่นะครับ มันสามารถที่จะใส่ได้ทั้งขนาด full size แล้วก็ size compact นะครับ ก็ท่านใดที่กังวลว่าปืนเราจะสั้นจะยาวจะเล็กจะใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกระบอกแรกก่อนนะครับ จะใส่เป็นตัว 1911 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น full size อยู่แล้วนะครับ 1911 เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ใส่ก็จะพอดีเลย แล้วก็ magazine นี่นะครับ magazine เนี่ยแนะนำว่าให้ถอดแยกแล้วก็มาใส่ในนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่สำหรับใส่ magazine อยู่แล้ว เจ้าตัวต่อไปก็จะเป็น M9A1 นะครับ M9A1 ก็เป็น full size เหมือนกันนะครับ full size ก็ เดี๋ยวลองมา เข้ากล่องดูนะครับว่าได้ไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอดีเลย คือไม่ต้องกลัวนะครับที่มัน ไม่ได้เข้าไปในร่องแบบนั้นก็คือมันอยู่ตำแหน่งนี้มันก็สามารถที่จะปิดกล่องได้ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันก็เป็นฟองน้ำซับอย่างดีนะครับ เจ้าตัวต่อมาก็จะเป็น นี่นะครับ John Wick 4 Pit Viper นะครับ มันจะมี Combat Master เนาะแล้วก็ Pit Viper <laughs> ก็อาจจะจำสับสนประมาณนี้นะครับ ก็เป็น full size อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ากล่องนี้ผมจะเก็บแต่ full size นะครับ ผมมีก๊อก19อยู่ตัวหนึ่งแต่ผมเก็บแยกไปอีกกล่อง เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ให้ดูนะครับ นี่ก็ใส่ได้ปกตินะครับ เห็นไหม ใส่ได้พอดีปกติ นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น compact นะครับ จะเป็น Staccato จะเป็น Staccato C2 นะครับ จะเป็นไซส์ compact ตัวนี้ก็มี dot ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเก็บนะ เพราะว่ามันเป็นไซส์ compact เนาะ เดี๋ยวลองใส่เข้าไป นี่นะครับ ก็จะใส่ได้ พอดีเป๊ะเลย ส่วนเรื่อง magazine นี่เป็น magazine ของ Pit Viper นะครับ ผมก็จะใส่เข้าไป แล้วก็ เป็น magazine ของ Staccato แล้วก็เป็น magazine ของ M9A1 นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เป็น ก๊อก19นะครับ แล้วก็เป็น ตัว อันนี้จะเป็น magazine ของอีกตัวหนึ่งที่ผมเก็บไว้อีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็น Wilson Combat Kimber นะครับ แล้วมันก็จะมีช่องเก็บ magazine เหลืออยู่ 8 ช่องนะครับท่านใดที่มี magazine สำรองหรือว่าต้องการที่จะเก็บของ ต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถเก็บได้นะครับ พวกไขควงพวก ประแจพวกอะไรเงี้ยที่เอาไว้สำหรับ service คือเวลาที่เราไปเล่นข้างนอกอะครับ เวลาที่เราเข้าไปเล่นข้างนอกอะครับแบบพกไปเล่นข้างนอกออกไปขับรถเล่นหรือเอาไปพกไปยิงเล่นกับเพื่อนหรือว่าไปลงสนามอะไรเงี้ยครับอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันจำเป็นต้องใช้ประแจไขควงชุด service หรือว่า อะไรต่างๆนานาที่ต้องใช้ในการเล่นนะครับมันสามารถที่จะใส่ได้ภายในกระเป๋าเคสเดียวได้เลยครับ อย่างเนี้ยผมใส่ตัวมีดพับไปก็ใส่ได้ ใส่เข้าไป แล้วก็ speed loader ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ speed loader แล้วก็ ส่วนตัวที่ผมจะพกไปก็จะมีแก๊สนะครับแก๊สเนี่ยสามารถที่จะใส่ช่องนี้ได้พอดีเลย นี่นะครับ ใส่ได้พอดีเลย ก็จะจัดให้มันเข้าล็อกเข้ารอยหน่อยแล้วก็ ซีโคนเนี่ยก็จำเป็นสำหรับบีบีกันอยู่นะครับเพราะว่าการที่เราเล่นมากๆเนี่ยบางที O-ring หรือว่าชุดต่างๆที่เราไม่ต้องการให้มันสึกหรอมากเราก็สามารถที่จะใช้ซีโคนในการช่วยบำรุงรักษามันได้นะครับ คือถ้าไม่ได้คิดว่ามันเปลืองเงินมากหรือว่า อยากจะรักษาของเราให้มันดีที่สุดเราก็ฉีดไปก็ได้นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มีข้อถกเถียงอยู่ว่า จะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีเพราะว่าฉีดไปก็เปลือง ฉีดมากๆก็ลื่นไปฉีดน้อยก็อะไรก็ แล้วแต่บางคนนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็คิดว่าไม่ต้องฉีดเยอะขนาดนั้นก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าท่านไม่ได้กลัวเปลืองหรือว่าท่านมีงบมากพอก็ฉีดไปเถอะครับไม่เป็นไรไม่เสียหายเพราะว่า มันก็ทำให้ปืนเราดูฉ่ำขึ้นด้วยแล้วก็ดูใหม่แล้วก็ บำรุงรักษาภายในแล้วก็ยาง O-ring ต่างๆที่เราไม่ต้องการให้มันเสียไวอะครับ มันก็ช่วยได้ แล้วก็จะเป็นลูกกระสุน ผมก็จะแบ่งใส่ถุงเล็กๆไปนะครับเพราะว่าเอาไปยิงเนี่ยเราก็ไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้น ถ้ายิงเล่นหรือว่าถ้ากรณีที่เราต้องไปยิงในสนามอาจจะต้องใช้ลูกกระสุนเยอะ เราอาจจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับคือผมคิดว่าการเล่นในสนามอะเล่นวันหนึ่งมัน เราก็คงไม่ยิงถึงแบบ 4,000 นัดถูกไหมถุงใหญ่อะแล้วสักประมาณ500นัดเนี่ย กำลังโอเคเพราะว่า แมกกาซีนของปืนสั้นเนี่ยครับของสั้นแก๊สเนี่ยเนาะพอยิงไปสักพักหนึ่งมันจะมีไอความเย็น ปืนแก๊สทุกระบบอะครับไม่ว่าจะเป็นสั้นยาวสั้น แก๊สหรือว่ายาวไปที่เป็น sniper ครับ ยิงไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีความเย็นจากแก๊สเนาะครับเกาะตามแม็กอะไรเงี้ยถ้ามันเย็นมากไปมันอาจจะทำให้ยาง O-ring ขาดหรือว่าเสื่อมเสีย แบบ เสีย ภายในอะไรเงี้ยที่เราไม่รู้เนาะเพราะว่าความเย็นมันกัดเข้าไป เราก็ยิงไปสักพักถ้ามันเย็นมากพอเราก็เอามาพักก่อนก็ได้นะครับพักให้มัน เย็นลงสักนิดนึงให้มันแบบว่า อุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นนะครับ แนะนำมือใหม่บางคนก็อาจจะเล่นสนุกเพลินเกินไป ยิงจนแบบมันเย็นเย็นจัดจนน้ำแข็งขึ้นนะครับ มันก็อาจจะพังได้นะครับ แนะนำก็เล่น พักๆหยุดๆนะครับ ไม่ต้องยิงยาวขนาดนั้น แล้วก็ นี่นะครับ ปากกาเคมี สีดำที่เป็นสีดำเฉดเดียวกับสีปืนเรานะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่รักษาของพอสมควรเนาะ เพราะว่าถ้าแบบปืนเรามีรอยนิดหน่อยแล้วก็ แบบสีมันหลุดนิดๆหน่อยๆเราก็แต้มได้นะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ช่วยแบบทดแทนสีเดิมนะครับ แต่ว่า มันอาจจะทำให้ไอ้ช่วงสีตรงนั้นที่มันหลุดหรือว่ามันเป็นรอย มันดำขึ้นครับ มันก็ช่วยให้เราแบบใจชื้นขึ้นมานิดนึง ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องรอยเรื่องอะไรก็ เล่นได้เลยครับ สมบุกสมบันได้เลย แต่ว่าผมก็ซีเรียสนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นของสะสมก็เลย ต้องมีเก็บงานนิดนึงนะครับ แต้มนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้แต้มเยอะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 กระบอกอ่ะเดี๋ยวผมลองตัวอื่นให้ดูนะครับ อ่ะ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น full size เหมือนตัว M1911 อะครับ เพราะว่ามันคือ ตัวเดียวกันที่ เป็นรุ่นแยกออกมา ก็ใส่ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ก็วางใส่ได้ปกตินะครับ แต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้เก็บ ตัวนี้ผมไม่ได้เก็บลงกล่อง ผมก็จะเก็บแค่4ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น size compact นะครับก๊อก19นี่นะครับก๊อก19อ่ะ ลองมาใส่ดู นี่ครับ ก๊อก19เนี่ยมันจะลงเข้าไปในบล็อกพอดีเลย มันจะไม่เกยไม่อะไร แต่ก็ใส่ได้ครับ ทั้ง full size ทั้ง compact ครับ สามารถที่จะใส่ได้ ตามที่ท่านมีเลย ท่านมีตัวไหนก็ลองเอามาใส่ดู กรณีที่ท่านอาจจะมีเยอะมากกว่า4กระบอก มากกว่า5กระบอก มากกว่านี้ก็อาจจะต้องซื้อแบบเคส สัก2ใบครับ เพราะว่าผมว่าการที่เก็บเคสแบบนี้มันก็สะดวกสบายในการเก็บแล้วก็ในการเอาออกไปใช้งานข้างนอกครับ เนี่ยสำหรับผมถ้าจะขับไปข้างนอกผมก็หิ้วกระเป๋าใบนี้ไปใบเดียวจบเลย เราก็สามารถที่จะเอาของทุกอย่างใส่ได้ที่มันจำเป็นในการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจกล่องใบนี้ก็ลองหามา ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์จริงๆสำหรับคนที่มีมากกว่า 2 กระบอกขึ้นไป หรือว่ามี 4 กระบอก ตามช่องที่กล่องมันมีให้ ก็สามารถนำมาเก็บได้เลย แล้วก็มันจะทำให้ปืนของท่านอยู่กับท่านไปนานๆ เพราะว่ามันก็เก็บอุณหภูมิด้วยมันก็จะไม่ร้อนเกินไปนะครับ แบบถ้าวางข้างนอกเจอความร้อนอะไรเงี้ย บางทีอาจจะทำให้วัสดุของปืนมันเสียหายได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใครที่มีบีบีกันหลายกระบอก หรือว่าท่านใดจะไปใส่ของจริง ท่านใดที่มีของจริงมากกว่านี้ก็สามารถที่จะ หรือว่าท่านใดที่มีมากกว่าบีบีกันเป็นของจริงอะไรเงี้ย ท่านก็สามารถที่จะเอาของจริงมาใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเคสที่ใส่ได้ทั้งของจริงและของเล่นนะครับ ก็ฝากรีวิวไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ การที่เราเล่นบีบีกันนะครับเราออกไปข้างนอกอ่ะมันก็สำคัญนะครับ ในการที่เราจะไม่ทำให้คนอื่นเขาตกใจหรือว่าเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้มันคือของจริง เพราะว่าบางท่านน่ะเขาไม่เคยเห็นว่าบีบีกันหน้าตาเป็นยังไง เขาอาจจะนึกว่าของจริงอะเขาอาจจะตื่นตระหนก แล้วก็อาจจะแจ้งความแจ้งตำรวจให้มาดูอะไรเงี้ยครับมันก็จะซวยไปอีกแบบหนึ่ง แนะนำก็พกให้มิดชิด แล้วก็ไปเล่นในที่ที่มิดชิดนะครับ ถ้าไม่ได้ไปเล่นที่สนามก็ไปหาที่เล่นที่มันปลอดห่างไกลผู้คนไม่ให้เขาเห็นแล้วก็เข้าใจผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้เล่นบีบีกันอย่างสนุกนะครับมีอะไรติชมก็สามารถที่จะติชมได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับพูดคุยกันได้นะครับ อยากพูดคุยเรื่องอะไร สอบถามเรื่องอะไรก็สอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ